ไปครับในข้อที่นะครับอ่ะในข้อที่ห้าครับ <laughs> เนาะ ข้อที่ห้ามันเป็นอย่างนี้ครับทุกคน อืม ก็คือเขาเนี่ยนะครับเอาตาชั่งมีสองอันนะครับไปชั่งแล้วก็มวลเท่ากันครับมวลเท่ากันน้องๆแต่มุมมุมที่มุมเนี่ยมันต่างกันโดยที่มุมของตัวแรกนะครับมันจะแคบกว่ามุมเนี้ยแคบกว่า แล้วก็อีกหนึ่งมุมเนี่ยมันกว้างกว่า เขาเลยอยากจะรู้ว่าเฮ้ยครูเอ็กซ์นะครับอืมแต่ความยาวทุกอย่างเท่ากันหมดเลยนะเพียงแต่แค่มุมเนี่ยต่างกันแต่ว่านะไอ้ไม่ว่าจะเป็นไอ้ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้นะด้านนี้ทุกอย่างเท่ากันหมดเลยแค่ตำแหน่งของการวางอ่ะมันวางต่างกันแล้วก็มีมวลเท่ากันไปวางเขาเลยอยากจะรู้ว่านะเข็มตัวไหนที่มันจะอ่านค่านะครับได้ถูกต้องครับได้ข้อไหนสรุปได้ถูกต้องอืมอ่ะนะครับน้องกันบอกว่าตอบขอไข่อืมนะครับอ่ะน้องกันบอกตอบขอไข่ครับ อ่ะ น่ะมีใครข้อนานาบอกข้อนานาบอกควิกมั่วเลยมั่วเลยข้อนี้มั่วเลยนะครับโอเคนะข้อนี้มั่วเลยเราคงจะต้องเป็นไงครับมั่วนะครับเราจะต้องเป็นไงครับกราบกราบข้อสอบกราบข้อสอบ <laughs> กราบข้อสอบกันนะครับอ่าโอเคขอให้ถูกใช่ไหมนะอ่ะมีใครส่งมาอีกไหมนะครับไม่เป็นไรผิดถูกไม่เป็นไรนะครับน้องออกัสตอบกอไก่ครับอืม อ่ะมีใครอีก เอ่อในข้อนี้นะครับ ครู น้องๆเคยได้ยินคำว่า ไซน์ คอส แทนไหมเอ่ยที่เป็นคณิตศาสตร์ใครเคยได้เรียน ไซน์ คอส แทนที่เป็นตรีโกณมิติมาแล้วบ้างนะครับน้องคอสตอบขอไข่ นะอ่าน้องคอสตอบขอไข่นะครับน้องคอสตอบขอไข่โอเคอ่ามีใครอีกครับ <laughs> ลองคิดก่อนได้คุยให้เวลาคิดคุยให้เวลาคิดแล้วส่งคำตอบมานะครับเนาะ เดี๋ยวคุยจะมีหลักคิดนิดเดียวบอกนะครับนะว่าเฮ้ยข้อนี้นะอ่าน้องนานาบอกว่าเคยได้ยินเนาะโอเคนะมีคนเคยได้ยินแล้วนะครับ นะจริงๆแล้วเนี่ยครูเอ็กจะมีหลักคิดอยู่นะครับอ่ะ น้องเกตบอกขอไข่หนูเดาจากแรงโน้มถ่วงอืมน้องเกตมาถูกทางต้องเลยนะครับถูกทางแล้วลูกหนูมันเกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงถูกต้องถูกต้องเลยนะครับอ่ะถูกต้องถูกต้องนะครับใช่มันมีแรงโน้มถ่วงเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ โอเคนะครับน้องนานาบอกถูกต้องครับที่ใช้มือนับนะที่ใช้มือนับคณิตศาสตร์ที่เป็นตรีโกณใช้มือนับนะน้องกันบอกว่าโดนแกนสองข้อแล้ว <laughs> นะครับอ่ะนะอยากกินแกงอีกไหมครับ <laughs> นะโอเคนะครับเดี๋ยวครูเอ็กอธิบายอย่างนี้นะครับว่าถ้าครูเอ็กจะสอนน้องๆประถมเนาะครูเอ็กก็จะสอนแค่ว่าให้น้องๆทุกคนจำง่ายๆนะครับบอกว่าถ้าเป็นในกรณีแบบนี้นะครับมุมแคบ นะมุมแคบมุมแคบนะครับมุมแคบเนี่ยน้ำหนัก จะลงมากกว่า นี่แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าครูเอ็กบอก keyword แค่นี้บอกว่ามุมแคบน้ำหนักจะลงมากกว่าน้องๆจะตอบได้ทันทีครูเอ็กรู้แล้วมุมแคบมันคือรูปแรกอันที่หนึ่งมันคือแค่สามสิบมันแคบกว่าดังนั้นเนี่ยข้อนี้นะครับจึงตอบข้อกอไก่นั่นเองครับแต่ครูเอ็กมาจะอธิบายว่าเฮ้ยแล้วมันเกี่ยวกันยังไงมันเกี่ยวกันยังไงว่ามุมแคบแล้วมันจะลงมากกว่าครูเอ็กทุกคนดูอย่างนี้นะครับคือ นั้นสิ่งที่ครูเอ็กพูดเมื่อกี้บอกว่านะน้องๆทุกคนเคยได้ยิน sine cos tan ไหม นะมันก็แบบบางคนน้องๆประถมอาจจะยังไม่ได้เรียนแต่ฟังไว้ใครเรียน gifted เชื่อครูนะครับใครเรียน gifted ได้ได้เรียนเรื่องนี้แน่นอนแล้วนะครับเดี๋ยวนะครับครูเอ็กนะครับตอนช่วงหลังจากประกอบปกติเป็นเป็นทุกปีเลยนะครับก็คือว่านะเด็กที่เรียนกับครูเอ็กนะครับใครที่สอบติด gifted gifted นะครับนะช่วงปิดเทอมนะครับก่อนที่เรียนครูเอ็กจะเปิดคอร์สเป็นรางวัลสำหรับน้องที่สอบติดนะครับที่เป็นลูกศิษย์ครูเอ็กนะก็คือจะสอนเรื่องของพื้นฐานตรีโกณมิติเพื่อจะเอาไปใช้ในฟิสิกส์นะครับอาจารย์ฟิสิกส์แล้วก็คณิตศาสตร์นะครับสำหรับที่จะขึ้นม หนึ่ง เพราะม หนึ่ง ถ้าเป็น gifted ก็จะได้เรียนฟิสิกส์เลยนะครับมันจะต้องมีการแตกแรงแตกเวกเตอร์ซึ่งจะต้องมีนะครับเรื่องของ sine cos tan ที่เป็นตรีโกณมิติเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับนะน้องๆทุกคนที่นะเป็นลูกศิษย์ครูเอ็กซ์นะครับแล้วสอบติดนะครับแจ้งเลยครับเดี๋ยวจะได้นะครับได้รางวัลเรียนฟรีปรับพื้นฐานเรื่องของนะครับอ่าเนี่ยคณิตที่เป็นนะครับ sine cos tan แล้วก็พื้นฐานฟิสิกส์จริงๆจังๆที่เราจะต้องเอาไปใช้นะครับอ่ะโอเคตอนนี้ทุกคนดูอย่างนี้ครับก็ เนี่ยนะครับสิ่งที่ครูเอ็กบอกเนี่ยครับว่าอันนี้น้ำหนักปกติแล้วเนี่ยน้ำหนักตัวนี้ครับมันจะเป็น เอ็ม จี ครับนะน้ำหนักที่ลงมาก็คือเนื่องจากแรงโน้มถ่วงเหมือนที่น้องเกดบอกครูเอ็กถูกต้องเลยนะครับตัวนี้มันก็จะมี เอ็ม จี เหมือนกันแต่บังเอิญว่านะครับมันมีพื้นเอียงที่แตกต่างกันมันมีพื้นเอียงที่แตกต่างกันดังนั้นเนี่ยมันเลยมีผลเขาเรียกว่ามันจะมีมุมเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งในกรณีนี้ถ้าเป็นน้ำหนักที่มันกดลงนะครับมันจะมีเขาจะเรียกว่าเป็นมุมมุมคอสนะครับมันก็จะกลายมาเป็นตัวนี้นะครับอ่ะนะครูเอ็กซ์ขอเขียนตัวนี้นะครับในรูปนี้นะครับนะครูเอ็กซ์เขียนสั้นๆอย่างนี้ง่ายๆเขาเรียกว่ามันจะเป็น เอ็ม จี แล้วก็ cos สามสิบแต่รูปนี้มันจะเป็น เอ็ม จี แล้วก็กลายมาเป็น cos หกสิบ ซึ่งมันมีค่าแตกต่างกันนะครับใน cos สามสิบเนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับนะครับ root สามส่วนสองส่วน cos หกสิบมันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองดังนั้นเนี่ยแสดงว่าไอ้ค่าที่กดลงเนี่ยในรูปแรกมันจึงมากกว่ารูปที่สองครับมันจึงเป็นเหตุผลนะครับนะเป็นเหตุผลว่าเฮ้ยทำไมมุมแคบน้ำหนักมันจะมากกว่านั่นเองนะครับอ่ะโอเคเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะสิ่งที่ครูเอ็กซ์สอนน้องๆทุกคนก็คือให้จำที่ว่ามุมแคบน้ำหนักมากกว่าแต่ครูเอ็กซ์พิสูจน์ให้ดูว่าเฮ้ยมันมันแคบแล้วมันมากกว่ายังไงซึ่งมันเกิดจากตัวนี้ครับ โอเคไหมครับนะครูเอ็กซ์สอนไว้ประมาณเท่านี้ซึ่งมันจะมี cos กับ sin นะครับ cos sin cos tan สามอันที่เป็นในส่วนของตรีโกณมิติที่เป็นคณิตศาสตร์สำหรับที่ต้องนะครับใครเรียนฟิสิกส์จะต้องเอาเรื่องนี้มาใช้ตลอดเลยนะครับอ้าวโอเคนะครับถูกใช่ไหมครับสำหรับในข้อห้านะครับนะใครผิดไม่เป็นไรนะครับนะต่อเลยครับในข้อที่หกครับ ในข้อนี้ <laughs> นะครับในข้อนี้นะครับแบบ นะบางทีน้องๆจะโดนแกงโดนแกงหลายๆคนในข้อนี้เขาบอกว่าเมื่อนำกระป๋องน้ำอัดลมนะใส่น้ำในปริมาณที่พอเหมาะแล้วก็วางตั้งไว้ดังภาพถ้าเปลี่ยนปริมาณน้ำจากเดิมตัวเลือกใดถูกต้องนะครับอ่ะข้อหกนะครับอ่ากันสองตอบคอควายนะครับนานาตอบกอไก่นะครับอ่ะนะ อันแรกเลยบอกว่าถ้าเพิ่มปริมาณน้ำถ้าเพิ่มปริมาณน้ำกระป๋องจะล้มทางด้านซ้ายอันนี้ครูคิดว่าน้องๆทุกคนน่าจะตอบได้ว่าครู X ข้อนี้ถูกแน่นอนน้ำมันเยอะขึ้นและกระป๋องมันเอียงไปทางซ้ายยังไงก็ตามแรงโน้มถ่วงมันก็ต้องตกไปทางซ้ายถูกต้องเลยนะครับแสดงว่ามันต้องมี A แน่นอนอันไหนไม่มี A ตัดทิ้งครับไหนไม่มี A บ้างครับนี่นี่ไม่มี A ตัดทิ้งเลยเหลืออยู่สองข้อนะครับใครใครตอบข้อ ข้อขอขอนะครับใจแป้วไปแล้วใช่ไหมครูเอ็กกาทิ้งไปแล้วนะครับอ่ะ เหลืออยู่สองข้อออกัสกอไก่ครับน้องเกตกอไก่ครับนะอ่ะตอนนี้เอ๊ะครูเอ็กแสดงว่านะครับขอไข่บอกว่าที่ครูเอ็กกาบอกว่ามันผิดไปแล้วอะนะครับถ้าเพิ่มปริมาณน้ำกระป๋องมันจะตั้งตรงซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้จริงไหมครับนะอ่ะโอเคตัดทิ้งไปเลยนะครับและก็เหลือสองอันครูเอ็กเหลือ C กับ D ข้อ C บอกว่าถ้าลดปริมาณน้ำนะครับกระป๋องก็จะล้มไปด้านซ้ายนะครับอ่ะควิกมาดูนะครับว่าเอถ้าเราจะลดปริมาณน้ำคือเราเอาน้ำมันหายไป นะอ่ะเราทำให้น้ำมันหายไป กระป๋องมันก็ยังเอียงไปทางซ้ายอยู่ไหม เอียงไหม <laughs> เนี่ยลดไปแล้วก็ยังเอียงซ้ายอยู่ไหมเอียงซ้ายอยู่ไม่ว่าจะเพิ่มหรือลดอ่ะเพิ่มอ่ะเพิ่มใหม่เพิ่มใหม่ควิกเพิ่มเพิ่มเพิ่มนะครับอ่ะเพิ่ม เพิ่มน้ำมันก็ยังเอียงไปทางซ้ายอยู่นะครับแรงโน้มถ่วงเพราะกระป๋องมันเอียงทางซ้ายดังนั้นนะไม่ใช่ว่าเมื่อลดปริมาณน้ำแล้วกระป๋องจะตั้งตรงซึ่งเป็นไปไม่ได้ครับดังนั้นเนี่ยนะมีข้อที่ถูกก็คือ A กับ C ครับจึงตอบข้ออะไรครับข้อกอไก่นั่นเองครับข้อนี้ตอบกอไก่นะน้องๆนะครับอ่าหลายคนตอบถูกน้องเกตตอบถูกครับนะออกัสตอบถูกนะน้องกันตอบถูกนานาตอบถูกเก่งมากนะครับเยี่ยมมากนะเพราะฉะนั้นแสดงว่าตอนแรกคุณนึกว่าน้องๆทุกคนจะโดนแกงข้อนี้แล้วนะครับเป็นไงไม่ยากถูกไหมครับเนี่ยดูแค่นี้หลักการแบบนี้เพราะกระป๋องมันเอียงไปทางซ้ายแรงโน้มถ่วงมันดึงไปทางซ้ายแล้วยังไงก็ตามไม่ว่าเราจะลดนะหรือเพิ่มปริมาณน้ำนะครับกระป๋องมันก็จะล้มไปทางด้านซ้ายเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับอ้าวโอเคนะครับเป็นไงบ้างครับผ่านมาหกข้อแล้วนะครับถูกเป็นไงบ้างนะโอเคนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวต่อเลยนะครับในข้อที่เจ็ดครับ โอเคนะในข้อที่เจ็ดในข้อนี้นะครับในฟิสิกส์เนี่ยมันอยู่ในเขาเรียกว่ามันอยู่ในเรื่องของสมดุลนะครับสมดุลก็คือซ้ายกับขวาเท่ากันนะครับถ้านะครับจำได้เนาะครูเอ็กซ์จะมีอยู่หนึ่งคำคำว่าโมเมนต์นะครับโมเมนต์เกิดจากอะไรเอ่ยแรงคูณกับระยะทางนะหลายๆสอบข้อสอบนะครับที่ครูเอ็กซ์ไม่ว่าจะไปไลฟ์สดเป็นนะครับฟิสิกส์ speed test นะครับนะหลายๆเรื่องนะครับนะครูเอ็กซ์มันมีข้อสอบที่เป็นเรื่องนี้อยู่หลายๆข้อนะครับน่าจะจำได้โมเมนต์เกิดจากแรงคูณกับระยะทางครูเอ็กซ์อธิบายอย่างนี้ครับเขาบอกว่าตู้หนักห้าร้อยนิวตันหมายความว่าตู้เนี้ยมันมีน้ำหนักซึ่งน้ำหนักของตู้เนี่ยมันก็จะลงแบบนี้เขาจะเรียกว่ามันจะลงที่กึ่งกลางของตู้นะครับน้ำหนักห้าร้อยนิวตันครับนะแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับมันคือแรงนะถ้าเราเปรียบเทียบไอ้ก้อนเนี้ยมันก็คือ F เราต้องไปหา L เวลาเราแรงผลักทุกน้องๆทุกคนดูนะครับเนี่ยเราจินตนาการเหมือนเราผลักของอะเราผลักตรงนี้พอผลักตรงนี้ปุ๊บตู้มันก็ต้องเอียงเอียงมาทางไหนครับเอียงมาทางขวาถูกป่ะมันก็ต้องเอียงมาเอียงมาทางขวาแบบเนี้ยนะเอียงแบบนี้ปุ๊บเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดหมุนมันจะอยู่ตรงนี้ นะมันจุดหมุนอยู่ตรงนี้นะใครจำได้ครับโมเมนต์เกิดจากแรงคูณระยะทางจนถึงจุดหมุนระยะทางจนถึงจุดหมุนถ้าในข้อนี้มันคือตัวนี้ครับ ซึ่งมันก็คือเท่าไหร่ครับครึ่งหนึ่งตู้มันกว้างหนึ่งเมตรแสดงว่าข้อนี้มันคือเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดห้า เมตรดังนั้นเนี่ยโมเมนต์ของตู้นี้เกิดที่เกิดจากนะครับนะเกิดจากแรงผลักตัวนี้มันจะมีค่าเท่ากับนะตัวนี้นะครับจะเท่ากับห้าร้อยคูณกับ ศูนย์จุดห้า ซึ่งกลายเป็น สองร้อยห้าสิบโอเคไหมครับอ่ะไหนมีนานาตอบขอไข่ออกัสตอบขอไข่นะครับเกตตอบขอไข่นะน้องนะครับน้องกันตอบคอควายใช่ไหมครับอ่ะโอเคนี้นะครู X นะครับฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นฝั่งของนะครับตู้นะฝั่งซ้ายโทษทีครับฝั่งขวาเป็นฝั่งของตู้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของแรงที่เราออกนะครับแรงที่เราออกเนี่ยเราไม่รู้ว่าออกเท่าไหร่นะครับก็เราเป็น F จากนั้นเนี่ยระยะทางตรงเนี้ยเราก็ไม่รู้ระยะทางที่เราผลักเราก็ไม่รู้มันก็คือ S แต่ถ้าตู้มันจะล้มนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยมันต้องชนะฝั่งขวานะครับฝั่งเนี้ยมันจะต้องมากกว่าฝั่งเนี้ยต้องชนะ ฝั่งนี้ต้องชนะเราชนะ <laughs> เหมือนเราชนะมากนะเราต้องชนะคูณกันแล้วเนี่ยต้องชนะสองร้อยห้าสิบครับคูณกันไปแล้วเนี่ย F คูณกับระยะทางเนี่ยมันต้องชนะสองร้อยห้าสิบดังนั้นเนี่ยเราก็ค่อยไปดูในตัวเลือกครับว่าแบบเฮ้ยตัวเลือกไหนที่เมื่อเอาแรงกับค่า S นะครับหรือระยะทางมาคูณกันแล้วมันมีค่ามากกว่าสองร้อยห้าสิบเราดูข้อแรกครับข้อที่หนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเอ้ยโทษทีครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคูณกับอ่า หนึ่งจุดห้าหนึ่ง นะครับครู X คูณมาให้เรียบร้อยแล้วมันได้เท่ากับสองร้อยสี่สิบใช่ไหมเอ่ยข้อนี้นะครับนะ เดี๋ยวครู X คูณใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคูณด้วย หนึ่งจุดห้าหนึ่ง นะครับอ่ะมันได้สองร้อยสี่สิ สิบจุดศูนย์เก้า มันก็ยังไม่ชนะนะครับข้อที่สองครับนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคูณ หนึ่งจุดหกเจ็ด มันได้ สองร้อยแปดสิบห้าจุดห้าเจ็ด นั่นเองครับนะเจอชนะแล้วครับแสดงว่าข้อนี้ตอบข้ออะไรครับข้อขอไข่นั่นเองนะครับอ่าเยี่ยมมากนะครับเยี่ยมมากเยี่ยมมากเลยนะครับดังนั้นก็มีนะครับนะมีมีใครส่งมาขอไข่อะครับมีออกัสใช่ไหมมีน้องเกสใช่ไหมครับน้องพอสขอไข่เยี่ยมมากเก่งมากครับนะแล้วก็ข้อที่คอควายเนี่ยเราเอาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าคูณ หนึ่งจุดสามสาม มันได้เป็น สองร้อยสามสิบแปดจุดศูนย์เจ็ด ครับส่วนในข้อที่ข้ององูครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคูณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดมันคือ สองร้อยสี่สิบแปดจุดแปดสาม นั่นเองครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงตอบขอไข่ครับนี่คือคำตอบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเจอเรื่องนี้หลายๆหลายๆครั้งนะครับเนาะเมื่อกี้นี้นะครับใครที่นะครับได้ติววิทย์นะครับข้อสอบชุดที่แล้วไปก็นะครับเมื่อตอนบ่ายเนี่ยก็จะเจอข้อสอบที่เป็นลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันเรื่องของการหาโมเมนต์นะครับแรงคูณกับระยะทางครับนั้นโอเคอ่ะต่อเลยนะครับเยี่ยมมากใครตอบถูกนะครับเก่งมากๆครับตอนนี้ข้อนี้นะครับทุกคนน่าจะตอบได้ข้อแปดนะครับครูเอ็กซ์พยายามนะครับผ่านเอาข้อสอบลักษณะแบบนี้ให้น้องๆทำหลายๆข้อแล้วที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดนะครับหรือว่าจะเป็นแบบนะใครที่ได้ลงติวนะครับวิทย์ Gifted กับครูเอ็กซ์ก็ได้ผ่านข้อสอบที่เป็นลักษณะแบบนี้มาแล้วครับบอกว่าถ้าลวดทุกเส้นทำด้วยโลหะชิ้นเดียวกันมีพื้นที่หน้าตัดเท่ากันลวดเส้นใดจะมีความต้านทานมากที่สุดครับน้องเกสตอบงองูครับน้องนานางองูครับอ้าวนะมีใครอีกครับข้อนี้นะน้องๆคนไหนที่แบบว่าเฮ้ยครูเอ็กซ์ยังไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับเผื่อว่ายังไม่ได้เคยเรียนครูเอ็กซ์มาก่อนนะครับอ่ะนะแต่น้องๆคนไหนที่เรียนไปแล้วน่าจะตอบได้แล้วครับว่าแบบข้อไหนนะครับก็คือนะครับครูเอ็กซ์ได้อธิบายที่มาของมันแล้วเนาะบอกว่านะครับถ้ากรณีที่ ลวดเนี่ยมีพื้นที่หน้าตัดเท่ากันทุกอย่างเลยเราจะใช้คำว่ายาวมาก นะครับยาวมาก R มาก R คือความต้านทานนะครับอ่ะตัว R เนี่ยในในในทางไฟฟ้ามันคือความต้านทาน นะครับก็ยาวมาก R ก็จะมากด้วยครับดังนั้นเนี่ยในข้อนี้ก็เลยตอบข้ออะไรครับข้ององูนั่นเองครับนะก็คือตอบนะครับเจ็ดเมตรเพราะมันยาวที่สุดเลยตอบข้อนี้ครับโอเคเก่งมากครับน้องพอดงองูครับน้องกันงองูครับเยี่ยมมากครับนะแต่ที่มาของมันนะครับอ่ะครูเอ็กอธิบายก่อนว่านะพอพอพูดปุ๊บนะไม่อยากให้เชื่อครูเอ็กนะครับอยากให้รู้ว่าที่มามันมายังไงจะได้จำได้นะครับการสมมติเรามีลวดนะครับหนึ่งเส้นที่เป็นตัวนำเราอยากจะรู้ว่าเฮ้ยลวดเนี้ยมันมีความต้านทานเท่าไหร่นะครับเราดูอย่างนี้ครับมันจะหาจากสูตรเขาจะเรียกว่าความต้านทานเกิดจากตัวนี้นะเขาในฟิสิกส์เขาจะเรียกว่าโลโลก็คือว่ามันเป็นค่าการนำการนำเขาเรียกว่าสภาพต้านทานไฟฟ้านะครับในแต่ละตัวมีไม่เหมือนกันนะครับใครจำได้ไหมครับว่าโลหะชนิดไหนมีการนำไฟฟ้าได้ดีที่สุด นะครับตัวไหนนำไฟฟ้าได้ที่สุดคือเรื่องอะไรนะครับอ่าตัวไหนครับใครจำได้บ้างตอบมานะครับอ่าน้องเกตถูกครับเย่นะครับออแคถูกใช่ไหมครับเย่นะครับอ่ะนะจะเป็นโลแล้ว L ส่วน A นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าตัว L ตัวนี้คือความยาวครับ นะถ้ายาวมาก R ก็มากนะมันจะมีหนึ่งอันที่อยู่ข้างล่างข้อสอบบางปีก็ออกนะถามเป็นพื้นที่หน้าตัดนะแต่ถ้าตัว A ข้างล่างเนี่ยมันคือพื้นที่หน้าตัดตรงนี้ว่าลวดเนี่ยที่เป็นวงกลมตัวนี้ครับเนี่ยมีพื้นที่หน้าตัดเป็นอะไรตัวเนี้ยเราเรียกว่าตัว A ก็คือพื้นที่หน้าตัดนะครับ ถ้าพื้นที่หน้าตัด นะครับมาก R มันจะน้อยมันจะส่วนมันจะตรงข้ามกับ A นะครับเพราะฉะนั้นน้องๆดูนะครับข้อสอบบางทีมันจะเล่นสองอย่างเนี้ย L กับ A จำง่ายๆนะเอ่อยาวมาก R มากนะครับแล้ว A มันจะตรงข้ามเลยครับถ้า A มาก R มันจะน้อยมันจะสลับกันนะข้อสอบจะเล่นอยู่สองเรื่องนี้จำแม่นๆให้ดีๆครับนะโอเคไหมครับนะอ่ะมีนานาตอบอ๋อเมื่อกี้เค้กที่เค้กทิ้งคำถามไว้ให้ใช่ไหมตัวนำไฟฟ้าที่ดีที่สุดก็คือเงินนะครับถูกต้องนะเงินเงินเงินนำไฟฟ้าได้ดีที่สุดครับโอ้เยี่ยมมากนะครับถัดมาครับมาถึงข้อที่เก้าแล้วนะครับบอกว่าหลอดไฟขนาดสองร้อยยี่สิบโวลต์หนึ่งร้อยวัตต์เปิดนานหนึ่งชั่วโมงจะสิ้นพลังงานกี่จูลครับข้อนี้คิดได้ไหมเอ่ยนะครับนะที่เราคิดไฟฟ้าในบ้านเรานี่แหละพลังงานไฟฟ้าต่างๆที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยเฮ้ยเดือนนี้นะครับเสียค่าไฟ สามพัน สี่พัน อย่างเงี้ยครับนะมันคือพลังงานไฟฟ้าที่เราใช้ครับนะนานาตอบคอควายครับ อ่ะโอเค น้องเกตตอบคอควายค่ะนะครับวัตต์คูณวินาทีอืมนะครับอ่ะมีใครอีกมีใครอีกครับ นะนะ <laughs> การสอนเย่เย่ใช่ไหมจากข้อที่แล้วใช่ไหมอ่าเยี่ยมเยี่ยมนะครับมานะข้อที่เก้าข้อที่เก้าใครส่งใครได้แล้วส่งคำตอบเพียงนิดนึงนะครับว่านี่เอ๊ะจะสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้ากี่จูลครับอืม นะ งองูเหรอ <laughs> งองูใช่ไหมอ่าในในข้อข้อเก้าใช่ไหมครับกันสองนะครับอ่า ออกัสบอกครูเอ็กซ์ผมมั่วผมผมมั่วคอควาย <laughs> ผมไม่รู้หรอกแต่ผมมั่วใช่ไหมนะครับอ่ะพรอสบอกคอควายครับครูเอ็กซ์นะโอเคมาดูนะครับนี่เลยก็ ในข้อนี้เรื่องของพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันเกิดจากไอ้ตัวเนี้ยภาษาในในสัญลักษณ์ทางฟิสิกส์เขาจะใช้ตัว P ใช้ตัว P นะครับพลังงานไฟฟ้ามันจะเป็นตัว W เกิดจาก P คูณ T แต่ T เป็นเวลาจำจำศัพท์ให้ดี W เท่ากับ P คูณ T W คือพลังงานไฟฟ้า W คือพลังงานไฟฟ้า W เท่ากับ P คูณ T ดังนั้นเนี่ยนะครับเราก็เอาตัวเนี้ยหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็มาคูณกับเวลาถูกต้องเลยที่น้องเกตบอกครูเอ็กว่าเวลามันต้องเป็นวินาทีครูเอ็กถูกต้องครับเพราะฉะนั้นหนึ่งชั่วโมงมันก็นะครับเอาหนึ่งชั่วโมงมีค่าเท่ากับ สามพันหกร้อย วินาทีก็คูณกันเข้าไปครับก็เลยได้เท่ากับ ส มแสนหกหมื่น จูลนั่นเองครับตอบข้อนะครับคอควายครับนะอ่ะโอเคนะครับตอนนี้นะครูเอ็กซ์แบบอืมนะอยากจะดักข้อสอบให้น้องๆอ่ะ ข้อเนี้ยนะครับเอ๊ะเขาเอาแค่อันเดียว ถ้าครูเอ็กซ์บอกว่านะครับมันมีอ่านอกจากเรื่องของหลอดไฟแล้วเรายังมีตู้เย็น ตู้เย็นด้วยอ่ะใส่ตู้เย็นตู้เย็นเนี่ยขนาดนะครับห้าร้อยวัตต์ แล้วก็เปิดนะครับเปิดเปิดนะครับอ่าเอาง่ายๆหนึ่งนาที ถามว่าพลังงานไฟฟ้านะเปิดสองอย่างตู้เย็นกับตู้เย็นกับอะไรครับตู้เย็นกับหลอดไฟเราก็นะครับเอามาบวกกันหาพลังงานมาบวกกันดังนั้นเนี่ยในตู้เย็นตัวนี้ครับมันก็กลายเป็นห้าร้อยนะพลังงานไฟฟ้าที่ตู้เย็นมันใช้มันก็คือห้าร้อยคูณกับเท่าไหร่ครับหกสิบนั่นเองครับมันก็ได้เท่าไหร่เอ่ยได้นะครับ สามหมื่น ก็เอาไปบวกเข้าไปแบบนี้ครับก็ไปบวกกับหลอดไฟก็จะเป็นคำตอบเนาะเผื่อน้องๆไปเจอนะครับในข้อสอบที่มันไม่มันไม่ได้ให้อุปกรณ์ไฟฟ้ามาชนิดเดียวมันให้มาหลายๆชนิดน้องๆจะได้ทำได้ว่าอ๋อไม่ยากอะไรเลยครูเอ็กซ์มันแค่เอาหลายๆตัวหลักการคิดเหมือนกันคือ ดับเบิลยู เท่ากับ P คูณ T มีกี่อุปกรณ์ก็คิดแต่ละอุปกรณ์แล้วก็จะมาทำอะไรครับบวกกันทั้งหมดมันก็กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าที่เราใช้ครับนะแล้วอีกหนึ่งอย่างครับน้องๆนะครูเอ็กซ์บอกไว้เผื่อว่านะครับจะได้ไปกันนะเราจะได้ไม่โดนข้อสอบแกงถ้าโจทย์ถามว่ากี่กิโลจูล ดูหน่วยดีๆกี่กิโลจูลหมายความว่าให้เราเอา หนึ่งพัน ไปหารนะครับอย่างอย่างเช่นข้อนี้ สามแสนหกหมื่น จูลถ้าโจทย์เปลี่ยนเป็นนะครับโอ้ยกลัวเด็กจะตอบได้นะจะทำได้เปลี่ยนเป็นกิโลจูลน้องๆทุกคนเอา หนึ่งพัน ไปหารนะในข้อนี้จะตอบสามร้อยหกสิบกิโลจูลนะครับนะจำให้แม่นๆนะครับอะไรเทคนิคที่ครูเอ็กซ์พยายามที่จะแบบสอนได้นะครูเอ็กซ์จะพยายามสอนทั้งหมดเลยนะครับนะนะดักข้อสอบข้อสอบเราจะได้ทำข้อสอบไม่พลาดนะครับโอเคนะครับอ่ะนะผ่านนะครับสำหรับในข้อเก้าครับถัดมาครับน้องๆมาดูต่อครับข้อที่สิบครับบอกว่ากระติกใบหนึ่งมีน้ำครึ่งลิตรนะครับปริมาตรน้ำในกระติกนี้ตรงกับตัวเลือกใดครับข้อนี้จริงๆแล้วโจทย์เนี่ยบอกเรื่องของหน่วยมาต้องการอยากจะนะรู้ว่าเฮ้ยเรารู้ไหมคำว่าลูกบาศก์เดซิเมตรคืออะไร นะใครรู้ไหมครับเนาะน้องออกัสตอบเควกมาครับว่าข้อสิบตอบคอควายครับ ข้อสิบตอบคอควาย นะเนี่ยเอ๊ะครูเอ็กซ์มันเป็นลิตรอะแล้วมันแต่ว่าไม่เคยได้ยินมาเลยอะในชีวิตประจำวันอะมันใช้เดซิลิตรเออถ้าบอกว่าเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรลูกบาศก์เมตรเนี่ยผมยังคุ้นอยู่นะครูเอ็กซ์แต่พอบอกมันเป็นลูกบาศก์เดซิเมตรเนี่ยไม่คุ้นเลยไม่คุ้นเลยนะครับอ่ะนะมีคนส่งคำตอบเค้กมาสองคนนะครับออกัสคอควายนะครับน้องกันคอควายครับนานางองูครับอ้าวมีสองตอนนี้มีอยู่อยู่สองคำตอบนะครับก็คือคอควายกับงองูครับคิดว่าอย่างไงครับ นะอ้าวนี่น้องทุกคนดูอย่างนี้ครับ เนาะจริงๆแล้วข้อนี้ไม่ยากเลยไม่ยากเลยเพียงแต่แค่ว่าเฮ้ยเรารู้หรือไม่รู้นะครับหน่วยของเดซิลิตรน้องน้องเกรซตอบงองูครับอ่านั้นแสดงว่านะครับพลังงานเขาเรียกเลยนะเอ่อ woman power นะครับตอบเหมือนกันนะครับตอบงองูนะครับอ่าส่วนน้องพอสบอกตอบกอไก่ครับครูเอ็กซ์นี่เราดูอย่างนี้ครับจริงๆแล้วหนึ่งลิตรอ่ะ หนึ่งลิตรอ่ะมีค่าเท่ากับหนึ่งลูกบาศก์เดซิเมตรเลยครับ หน่วยเท่ากันแค่ชื่อเรียกต่างกันแค่นั้นเองนะครับอ่าเดซิเมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้เขาบอกว่าครึ่งลิตรก็หมายความว่ามันก็คือ ศูนย์จุดห้า ลิตรมันก็ต้องมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เดซิเมตรนะครับลูกบาศก์เดซิเมตรก็คือ ดี เอ็ม ยกกำลังสามนะแต่ว่าข้อไหนล่ะที่มันเป็น ศูนย์จุดห้า ครับก็คือนะเรานะเราดูในข้อที่ตอบคือข้ององูนั่นเองนะครับการที่นะครับคณิตศาสตร์เขียนอย่างเงี้ยครับห้าคูณสิบกำลังลบหนึ่งมันหมายถึงห้าแล้วก็เอาสิบตัวนี้ไปอยู่ข้างล่างมันก็เลยกลายเป็นห้าส่วนสิบซึ่งห้าส่วนสิบก็เลยกลายเป็น ศูนย์จุดห้า แต่ที่เขียนในข้อกอไก่แบบนี้ครับห้าคูณสิบยกกำลังลบสี่มันหมายถึงห้าแล้วคูณกับนะสิบกำลังสี่ก็คือมีศูนย์ สี่ตัวก็คือห้าส่วน หนึ่งหมื่น ซึ่งมันก็จะกลายมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า แบบนี้ครับเนาะนี่คือเขาก็พยายามกลัวเราจะทำข้อสอบได้เขาก็นอกจากจะหลอกหน่วยแล้วเขายังหลอกไอ้ตัวเลขมาด้วยครับเป็นสิบยกกำลังแบบนี้นะครับนะอ่าดังนั้นนะครับนะตอบงองูเก่งมากๆสุดยอดจำไว้เลยนะครับตอนนี้ต่อไปนี้น้องๆทุกคนจะจำเรื่องนี้ได้แล้วว่าอ๋อครูเอ็กซ์หนึ่งลิตรมีค่าเท่ากับหนึ่งลูกบาศก์เดซิเมตรเจอคราวหน้านะครับผมจะไม่โดนหลอกอีกแล้วนะครับจะต้องทำได้ในข้อนี้นะครับอ้าวโอเคเรียบร้อยนะครับผ่านนะครับสำหรับข้อที่สิบเรามาถึงครึ่งทางแล้วเป็นไงครับ <laughs> ยากนะนะครูเอ็กซ์แบบคัดข้อเน้นๆมาให้เลยนะครับ อ่ะต่อเลย